สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคูโบต้าระยองนะครับกับรีวิวหัวตัดหญ้าติดรถขุด โดยตัวนี้นะครับจะใช้ได้กับรถขุดขนาด 3 ตันนะครับหรือ KX91 หรือว่า KX033 ของคูโบต้าก็คือเหมาะเลย ใบมีดนะครับจะเป็นใบมีดแบบค้อน เหมาะสำหรับการทำลายกิ่งไม้ขนาดใหญ่ หรือพุ่มไม้แข็งๆและบดละเอียด เราไปดูกันดีกว่าครับว่าผลงานของเจ้าตัวหัวตัดหญ้าตัวเนี้ยจะเป็นยังไงกันบ้าง โดยทั่วไปแล้วนะครับ ตัวตัดหญ้าตัวนี้จะออกแบบมาให้สามารถตัดได้ทั้งแบบขวาไปซ้ายและแบบบนลงล่าง แต่ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ แบบขวาไปซ้ายเนี่ยจะตัดได้ไวกว่า ว่ามันกินเนื้อหญ้าไปมากเลยอาจจะติดขัดหน่อยต้องใช้รอบสูงในการช่วย ส่วนแบบบนลงล่างนะครับจะตัดได้ลื่นไหลกว่า แต่ว่าจะตัดได้น้อยกว่า ตัวนี้จะเป็นใบมีดแบบค้อนนะครับทำให้สามารถลุยตัดหญ้าหนาๆได้แบบไม่มีปัญหาเลย ส่วนหญ้าที่ตัดออกมาก็ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามีตัวตัดหญ้าแบบพ่วงท้ายรถไถนะครับ แล้วจะเอาตัวนี้ไปทำไมกัน ผมบอกเลยนะครับว่าจุดเด่นของตัวนี้ก็คือความคล่องตัวครับ ในช่วงแรกนะครับในการลองใช้ของเราเนี่ยอาจจะทำให้การทำงานเนี่ยล่าช้าลงนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้มันจนเข้ามือแล้วเนี่ยการเคลียร์พื้นที่รกๆจะสามารถทำได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากๆ แถมยังสามารถตัดพวกยอดไม้สูงๆอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ หัวตัดหญ้าติดรถขุด 89,000 บาท ฟรีค่าขนส่งในจังหวัดระยอง ฟรีค่าติดตั้ง ราคานี้เป็นราคาชั่วโมงชั่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของคูโบต้าระยอง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและสาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ